ทักษิณไม่คู่ควรกับการเป็นตัวแทนของระบอบประชาธิปไตยตลอดระยะเวลาที่คุณทักษิณและไทยรักไทยครองอำนาจหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยถูกทำลายมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น เรื่องสงครามยาเสพติดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานถูกทำลายแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยในบทความเขียนอันนี้อาจารย์เห็นด้วยไหม
ข้อสังเกตของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยสามประเด็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องความเป็นตัวแทนในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันคงไม่ได้วัดที่ฉันได้สิบเอ็ดกี่ล้านเสียงไม่ใช่
อืม
ทุกทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำฮะ
พฤติกรรม
นโยบคือวันนี้เนี่ยมันมันดัดแปลงประชาชนปกติเราเนี่ยเริ่มจากนโยบาย
ครับ
แล้วก็มาแผนงานโครงการแผนเงินและแผนคน
อืม
ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ย มันถูกยึดไปหมดเลยแบบเบ็ดเสร็จเลย นโยบายก็เริ่มขึ้นจากดูว่าผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนรวมผมให้แยกตรงนี้
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนรวม คนจะชื่นชมและอยู่มั่นคงถาวร
ใช่
แต่วันใดที่มันหมุนสวิงมาที่ผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อใดนะ แผนงานโครงการทั้งหลายเนี่ย มันก็เป็นที่ประจักษ์ดูสุวรรณภูมิวันนี้นะครับที่ซ่อมรันเวย์
ครับ
นะครับ ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่เพิ่งเปิดมาไม่กี่เดือน มันจะเป็นอนุสรณ์สถานที่ชี้ให้เห็นว่านี่คือการ คดโกง ทุจริตที่
มโหฬาร
ที่มโหฬารรุนแรงนะครับ
รุนแรงที่สุด
กรณีที่ที่ไม่คู่ควรกับระบอบประชาธิปไตยหรือว่าไม่คู่ควรการเป็นตัวแทนในระบอบประชาธิปไตยมันไม่ได้วัดที่คะแนนเสียงนะแบบที่อาจารย์บอก
ครับอันนี้ประเด็นใหญ่ที่ต้องชี้
นี่ประเด็นที่สำคัญ ประเด็นที่ประเด็นที่ถัดมาเนี่ยที่วันนี้เนี่ยผมกังวลอยู่ คือการรู้ทันทักษิณเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยพลวัตเขาหมุนไปเร็วไกลลิบเลย
อืม
ครับ
ไอ้เราเนี่ยมัวแต่ตามเขา วันนี้เอาแค่สะกิดในใจประชาชนว่าเอ๊ะคดีทั้งหลายที่มีการร้องทุกข์ไว้
อืม
ไปถึงไหน อันที่หนึ่ง อันที่สองที่ทำกันอยู่ช้าจนณวันนี้เนี่ย เห็นไหมครับเรื่องที่ดินรัชดา
อืม
บอกร้องทุกข์ก็ยังไม่ร้องร้องเหมือนกันแต่ไม่ระบุความเสียหาย
ไม่ระบุความเสียหายอีกต่างหาก
คุณนามย้ำยิ่งต้องมาอะไรกันเนี่ยต้องใช้
มือไม่พายอย่าเท้าลาน้ำ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เราต้องฟ้องนายกด้วย
ผมถามว่าวันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันออกมาในสื่อได้อย่างไร
อ่า
ครับ
มันเป็นข้อเท็จจริงถูกไหมฮะแต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า คุณยึดอำนาจมาแล้วเนี่ยมีรัฐบาลแล้วเนี่ย คุณต้องสะกิดให้ประชาชนสำนึกและคิดถึงข้อเท็จจริงที่เป็นจริง ไม่ใช่ปล่อยให้ลืมง่ายเสร็จแล้วก็เอาเถอะจบไปจบไป ตรงนี้ผมคิดว่าหลายเรื่อง จนกระทั่ง กฎหมายหลายฉบับนะครับที่ยึดประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประเทศชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสนชเนี่ยควรจะแก้ไขซะ
ครับ
ใช
เรื่องสัมป่ทาน
ใช่ยกขึ้นมาเลย
ควรเสนอเป็นวาระเร่งด่วนสามวาระเลยอาจารย์
อืม
สามวาระเลยบอก